สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ใครๆก็เข้าครัววันนี้มีเมนูอร่อยเอาใจคนรักเนื้อมาฝากนะครับ Gyu Don ครับ หรือว่าข้าวหน้าเนื้อนะครับ สไตล์ญี่ปุ่น ส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง เชิญดูเลยครับ โอเคครับ ผมมีเนื้อสไลด์ครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเนื้อสไลด์แบบเนื้อติดมันนะครับ มันก็จะแบบนุ่มๆนะครับหนึบๆอร่อยๆนะครับ ผมมีน้ำสต๊อกนะครับสต๊อกที่ผมใช้เป็นสต๊อกไก่รสชาติจะได้กลางๆนะครับ ไม่ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ หรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นสต๊อกผักก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับ ผมมีโชยุนะครับ มีสาเกสำหรับทำอาหารนะครับอหอมเขียว มาเป็นอย่างเงี้ยครับเราไว้โรยตอนจบนะครับ ผมมี ถั่วโทษครับถั่วแขกนะครับ หรือว่า French bean นะครับ มีมิรินหวานนะครับ น้ำตาล อันนี้เอาไว้แต่งตอนจบนะครับ คือสาหร่ายนะครับตัดมาเป็นเส้นๆ แล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นสไลด์ โอเค มาเริ่มกันเลย โอเคครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะผสมตัวน้ำซอสนะครับ ก่อนที่เราจะเอาลงกระทะนะครับคุณผู้ชมส่วนผสมง่ายๆ น้ำสต๊อกนะครับ พร้อมอยู่แล้ว ผมลง สาเก สองช้อนนะครับมิริน สองช้อน นะครับ น้ำตาล ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็มี โชยุสาม โอเคแล้วก็คนให้เข้ากันคุณผู้ชมน้ำสต๊อกเนี่ยโอเคใช้เวลาใช้ให้ดีเนี่ยมันต้องตอนที่มันอุ่นๆร้อนๆนะครับแต่ว่า อันนี้เราเอามาตั้งไฟอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันอาจจะดูขึ้นไขไม่เป็นไรนะครับโอเค ผม เร่งไฟเลยนะครับ ก็เอา ที่เราผสมไว้ลงมาตั้งไฟเลยคุณผู้ชม ที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือตั้งให้เดือดนะครับ เอาให้เดือดแล้วเดี๋ยว เราก็จะเอาหอมลงนะครับตอนนี้เราให้เดือดก่อนคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้มันเริ่มเดือดแล้วนะครับผมจะหรี่ไฟลงมาเป็นประมาณปานกลางถึงค่อนอ่อนนะครับเราจะ เคี่ยวหรือว่า reduce ให้มันเหลือแค่สองในสามของที่เห็นนะครับเพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นกลมกล่อมนะครับแล้วก็มีความงวดอยู่ในอยู่ในรสสัมผัสด้วยนะครับโอเคตอนนี้ ใจเย็นๆครับแล้วก็รอ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้มันงวดลงมาเหลือสองในสามแล้วนะครับผมลง หอมใหญ่ลงไปเลยคุณผู้ชมหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็เคี่ยวต่อไปใช้ไฟอ่อนๆนะครับมันก็หอมใหญ่มันก็จะซับเอา รสชาติของน้ำซอสของเราเข้าไปแล้วมันก็ จะเขาเรียกว่าอะไรอะ คายรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์นะฮะหวาน แอบเผ็ดเล็กๆของหอมใหญ่นะครับออกมาให้ อาหารจานนี้ อร่อย นะครับ โอเคครับผมจะเคี่ยวต่อไปสักพักให้มันงวดลงไปจากนี้อีกสักหนึ่งในสามนะครับ เราเราถึงจะเอาเนื้อลงมาใส่ตอนจบมันจะได้นุ่มๆนะครับแต่ถ้าลงลงเลยแล้วเคี่ยวต่อไปเนื้อมันจะกระด้างนะครับไม่อร่อย โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้มันงวดลงไปแล้วนะครับผมจะเอาเนื้อลงละ เหมือนทำสุกี้ยากี้เลยคุณผู้ชมลง ทีละชิ้นทีละชิ้นผมใช้เนื้อแบบจริงๆมันก็คือเนื้อสำหรับสุกี้ยากี้เลยนะอันเนี้ย ชิ้นใหญ่นิดนึงมาชิ้นเล็กๆมันแบบโอ๊ยไม่เอาระดับเราทำแล้วยังหยิมคุณผู้ชม เต็ม steam ไปเลย นะครับเนื้อผมมาลงไปคนๆนิดนึง เทคนิคนะครับเนื้อถ้าเรายิ่งใช้คุณภาพดีเนี่ย เราก็ไม่ควรจะต้องไปปรุงให้เขาสุกเยอะจนเกินไปผมไม่ได้เชียร์ให้ทุกๆคนกินดิบนะครับเดี๋ยวจะเป็นพยาธิกันแต่ว่านี่คือเทคนิคจริงๆเนื้อยิ่งดีเนี่ยรสชาติของเขาจะหวานหอมแล้วเขาก็จะสะอาดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะเนื้อดีนั่นหมายความว่าเขาใช้ เวลาในการตอนที่เขาล้มวัวนะกับเวลาที่เขาแล่แล้วเอามาถึงปากเราเนี่ย ไม่นานนะครับถ้าเทียบกับเนื้อเก่าแล้วก็คุณภาพด้อยๆลงไปดังนั้น เราจะให้ยังมีความแดงอยู่เล็กๆนะครับตอนนี้ผมพอแล้วผมปิดไฟแล้วคุณผู้ชม นะครับแล้วเดี๋ยวเราจัดลงจานเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเราจัดลงจานกันเลย นะครับ ค่อยๆเนื้อลงไปเลยคุณผู้ชม นี่ ใช้ให้มันดูญี่ปุ่นนิดนึงผมใช้ตะเกียบจัดเลยคุณผู้ชม ครับ หอมใหญ่ของเราลงไปรอบๆนะครับเพราะพระเอกต้องเป็นเนื้อ โอเค อันนี้ให้น้ำซอสอ่านิดหน่อยนะครับอย่าให้มันแฉะมากมันไม่ใช่ข้าวต้มคุณผู้ชมโอเค แล้วเราก็ตกแต่ง ด้วยถั่ว แขกนะครับหรือว่า French bean มี หอม และตัวนี้ตัวสร้างความแตกต่างทางรสชาติคุณผู้ชม ให้มันดีขึ้นนะไม่ให้มันแย่ โอเคครับ อันนี้เอาหลบมุมนิดนึงจะได้โชว์ ส่วนอื่นๆด้วยโอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ Gyu Don หรือว่าข้าวหน้าเนื้อทำเองที่บ้านอร่อยดี